โอเค สวัสดีครับกับผม SirISax เกม caster จะมา cast เกม Stardew Valley นะผม เอาเป็นฟาร์มอะไรดี เอาเป็นฟาร์มสี่มุมเมืองแล้วกันนะครับ ชื่อผมชื่ออะไรดีวะ งั้นก็เอาตามชื่อแล้วกัน ชื่อแซก ส่วนฟาร์มก็ชื่อเป็น แซก love you แล้วกันนะ น่าจะผิด เป็นแซก love you forever things อะไรดีวะ ที่มีใน Stardew มัน เขียนไงวะ ช่างมันแล้วกันนะ เอา อะไรดีวะ Stone ก็ประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เอาเบสิกอะไร ก็ข้าม intro ไหม ผมว่าท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร intro อีกรอบก็คงไม่เป็นไรนะครับ กดเข้าไปเลย วันหนึ่ง ผมก็ได้พบปู่ของผมนอนแน่นิ่งไปครับ สภาพแกก็เหมือนซานตาคลอสครับ ปู่ของผมก็นอนแน่นิ่งไปครับ แล้วก็ได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ฉบับหนึ่งนะผม นี่เป็นจดหมายอะไรขออ่านหน่อยดิ เป็นมรดกพันล้านหรือเปล่า น่าจะเป็นมรดกพันล้านนะ อ่านนานขนาดนี้ ผมไม่คิดว่า intro จะนานขนาดนี้นะเนี่ย ผมอาจจะ skip intro ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ หลายปีต่อมา ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งในบริษัทนะครับ ก็ทำงานหนักแล้วในบริษัทโจจานะครับ โอ้โห ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับ บางคนก็ไม่ทำงานเนาะ เฮ้ย มีคาวบอยด้วย น่ากลัวจัดอะ ผมก็เบื่อกับงานหานี่มากครับ เพราะทำมาตลอด เฮ้ย มีคนตายด้วย ทำงานหนักขนาดนั้นเลยบริษัทนี้ ผมเบื่อกับงานมาก แปดเตือนนะครับขออภัยท่านผู้ชมด้วย แล้วก็ได้หยิบจดหมายของปู่เอามาอ่านแล้ว ว้าว ไม่ใช่มรดกพันล้านนะครับ เป็นที่โล่งๆครับสำหรับทำฟาร์มและเลี้ยงหมู น่าสนใจ โอเค แล้วผมก็ได้เดินทาง ผมก็ได้นั่งรถมาที่ไหนกันนะ เราดูป้ายแล้วกันนะ สตาร์เลตวิลเลจครับ โอ้ เป็นที่ที่น่าสนใจครับ โอเค ผมก็ได้ลงรถมาเจอกับอาเจโรบินนะครับ เป็นช่างสาวประจำเมืองครับ ที่มีผัวเรียบร้อยแล้วครับ เป็นพี่ดำเนาะ ผมก็ไม่รู้ชื่อแกหรอก เฮ้ย บ้านของปู่ก็ไม่เลวนี่นา แซก love you ฟาร์ม เขียนไม่เสร็จด้วยแซก love you เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชื่อฟาร์มทีหลังครับ โอ้โห เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยครับ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ผมอาจจะไม่แปลภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มี mod ภาษาไทยด้วย ผมเล่นใน iPhone เนาะ สวัสดีครับ ปรินเลวิส ใช่ไหม ผมรู้ คุณชื่อเลวิส อันนี้ฟาร์มเนาะ มายินดีกับผมที่มาฟาร์มแห่งนี้เนาะ โอเค งั้นก็พวกคุณก็ออกจากฟาร์มผมได้แล้ว Good morning ให้พักผ่อน ปึ๊บ โอเค ได้เวลาออกมาทำฟาร์มแล้ว คลิปแรกก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ผมตัดเยอะแน่นอนนะครับ อาจจะทำสองวันแรกนะครับ เคลียร์ดอกไม้ เคลียร์ฟาร์ม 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 โอเค พื้นที่น่าจะพอปลูกได้ละ งั้นก็ปลูกเลยแล้วกันนะ ต้องรดน้ำแล้วนะ ปลูกผักต้องมีรดน้ำครับ เกมนี้ก็เป็นเกมชิวๆสบายๆเนาะ ถ้าผมเล่นโง่ไปหน่อยก็แนะนำกันด้วย อาจจะพากน้อยหน่อยครับ แต่เกมนี้ตัดเยอะแน่นอนครับ เพราะมันมีช่วงที่ผมไม่พูดเยอะอยู่พอสมควร ไม่ทำเป็นคลิป100 วันแน่นอนครับ จะทำเป็น EP ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ สบายๆชิวๆครับ เอาสักวัน เอาเป็นวันที่1แล้วกันครับ แค่นี้พลังงานกูก็เหลือครึ่งแล้วเหรอวะ หมดแรงง่ายจังเลย ขอตัดไม้เพิ่มครับ จะได้เอามาทำกล่องเนาะ โอเค ยังไม่พอเนาะ ยังไม่ถึง กล่องใช้ประมาณ50นะ ผมก็พอมีความรู้พื้นฐานมาเล่นจากในคอมแล้วแหละ คงจะไม่ได้โง่มาก เอาเพื่ออะไรวันนี้อ่ะ อาจจะต้องไปตัดต่อเยอะแล้ว คลิปนี้ เหนื่อยแน่นอน แต่ไม่เป็นไรครับ ทำเพื่อท่านผู้ชม เอาจริงผมคิดอันนี้มาเองนะ ผมอยากทำครับ อยากเล่นเกมอะไรก็เล่นนะ โอเค ได้กล่องละ 9 โมงแล้ว ผมต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่มเนาะ นี่ผมอ้อมออกไปนะ ไม่เป็นไรครับ ไปทางตรงเนี่ย วันที่2เราจะได้เป็นเบ็ดตกปลามันนะ จากความรู้ของ Stardew ของผมนะ ดูหน่อย มีของป่าครับ อันนี้เก็บไว้ให้แคโรไลน์เนาะ เดี๋ยวผมจะไปให้ท่านผู้ชม รู้จักตัวละคร ผมว่าท่านผู้ชมที่ดู Stardew 100 วันก็คง รู้หมดแล้วแหละ เฮ้ย สปอตหนอนขุดเอาไว้เผื่อได้ของดี ได้เป็นสมุดนะ น่าสนใจครับ logbook เหรอวะ ไม่แน่ใจครับ ต้องเข้าไปซื้อของออกมาช้าหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ เราต้องเคลียร์ฟาร์มเนาะ ไหน มีอะไรบ้าง วันที่7เป็นวันเกิดของเลวิสเนาะ โอเค ไหน สวัสดีครับ คุณปีแอร์ขอซื้ออะไร ขอซื้อเมล็ดพันธุ์หน่อย เอาเป็นเมล็ดมันฝรั่งแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะดีสุดนะ ขอจีบเมียคุณหน่อย ผมไม่สนใจลูกแกนะ ผมมีคนในใจแล้ว ไหนวะ ชื่อแอบิเกลนะครับ เท่าที่รู้ นางเป็นผู้หญิงที่ ชอบกินแร่เนาะ อันนี้พูดจริงๆนะ ผมก็พอรู้อยู่ สวัสดีครับคุณกัส สวัสดีครับ ผมชื่อกัส ผมทำงานอยู่ใน อ๋อ โอเค ผมรู้อยู่ สวัสดีครับ แอบิเกล อู้ ผมว่าผมอาจจะเปลี่ยนใจว่ะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ วาเลตทุกโอไอ้ฮอดีโนฮอดีโน ชื่ออเล็กซ์ น่าสนใจดี ผมไล่คุยขยะก่อน ไปเก็บของป่าต่อดีกว่าครับ skill เก็บของป่าค่อนข้างจะเป็นนะต้นเกม เคลียร์ เคลียร์ เดี๋ยวผมต้องกลับไปฟาร์มเพื่อไปเอาของนะ โอเค ได้ mix seed มา mix seed ก็จะทำการ random พืชมาเนาะ สำหรับคนที่เคยเล่นแล้วก็น่าจะรู้นะครับ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เลียครับผม อ่านว่าเลียแหละ ผมไม่มั่นใจ สวัสดีครับคุณแคโรไลน์ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแผนนะ ผมไม่ได้ ตั้งใจจะ NTR เมีย เท่าแก่ขายผลไม้จริงๆครับ ผมมีแผนอยู่ กลับไปปลูกผักที่เรารักกันดีกว่านะ ผมก็น่าจะแค่วันแรกแหละ วันแรกในฟาร์ม Stardew เนาะ แป๊บนึง อยู่ไหนวะ พลังงานที่เหลือก็น่าจะ ที่ผมเลือกฟาร์มสี่มุมเมืองเพราะมันสวยเนาะ แล้วผมก็สามารถไปหาแรงบันดาลใจจากช่องใดช่องหนึ่งได้ครับ แล้วก็เอามาตกแต่งฟาร์มตัวเองครับ อาจจะแต่งคล้ายหรือแต่งเหมือนไปหน่อยก็ต้อง ให้ท่านผู้ชมคอยดูต่อไปเนาะ วันนี้ก็วันแรกครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปต่อไปก็คอมเมนต์มาได้ครับ คลิป Stardew จะออกช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึง stamina 14พอแล้ว พอแล้ว เหลือที่ให้ลด2อันว่ะเสียดายงั้นผมเคลียร์ฟาร์มแบบปกติแล้วแบบใช้เคียว น่าจะประหยัด stamina มากสุดนะ เหลือ stamina อยู่2นะครับ วันแรกมาก็เหนื่อยเลย ปึ๊บโอเคได้ละ ผมลองไปหาของป่ากินดีกว่า ไปช่วงด้านบนเนาะไปสำรวจหมู่บ้านหน่อยว่ามีอะไรบ้างแต่ผมเจอสาวที่หมายปองแล้วเนาะเป็นเลียเนาะ ขอเอาอนุญาตอ่านว่าเลียแล้วกันนะ คนส่วนใหญ่น่าจะอ่านว่าลีอาเนาะ มีอะไรให้กูแดกบ้าง สวัสดีครับคุณลุงไลนัส ฮัลโหล ไม่มีอะไรเก็บเลยเหรอวะเหมืองจะปลดล็อกวันที่5นะ สำหรับทุกคนที่ไม่เคยเล่นกูก็สปอยซะยับเลยครับ ไม่มีเลยวะ ก็เดินเล่นสวัสดีครับเฮียมาดิมิเทรียส เป็นสามีของโรบินเนาะเราไม่สามารถจีบเจ๊โรบินได้ เสียดายเนาะเจ๊แกก็ค่อนข้างใช้ได้เนาะ เดินเล่นชิวๆครับหาของป่า เอาจริงผมว่าจะจีบตัวละครหญิงผมทองอยู่นะ จำชื่อไม่ได้อันนั้นป้าแพมนะ ยังไม่ทักทายแล้วกัน จะพยายามคุยกับคนที่ ตั้งใจอยากจะคุยนะ เพนนีก็น่าจีบนะ จีบง่ายอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเลียชอบอะไรเป็นพวกสลัดหรือเปล่า ได้ trash มา ค่อนข้างจะไม่เจ๋งนะอันนี้ไข่นอ เฮลี่ครับก็ถือว่าสวยนะ แต่ผมเคยจีบไปแล้วตอน save หลักครับ ของ Stardew อะไรวะแบบ ของ Stardew save หลักนั่นแหละ ก็คือ save ในคอมของผมนั่นเองครับเป็น save แรกเนาะ ที่คิดว่าน่าจะลบไปแล้วมั้งจำไม่ได้ วันนี้ก็เป็นผมเล่นเกมชิวๆบ้างครับ ถ้าเกมเก่าหรือเกมอะไรก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยก็น่าจะตัดตอนไม่พูดออกไปนะ เฮ้ยนี่ไงของดี อย่างน้อยมันก็ heal stamina ให้เรา มีร้านหนูขายหมวกอยู่ เฮ้ย ไม่เปิดเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดวันไหนนะ หรือว่าต้องไปทำ quest หรือเงื่อนไขอะไร ถ้าเราได้ไปคุยในศาลาเมืองคือเราต้องบูรณะศาลานะครับ ผมก็พอมีความรู้พอสมควรอยู่ ลดเสียงหน่อย เฮ้ย อันนี้ของดี นี่รีสแตมเยอะครับ แป๊บหนึ่ง จะได้เคลียร์ของในฟาร์มได้ เฮ้ย เดี๋ยวรีสแตมแค่13เองเหรอ ค่อนข้างน้อยนะเนี่ย ตัดต้นไม้ได้ skill เก็บของป่านะครับ เสียดายเกมนี้ skill เก็บของป่าครับลูกอมไม่ได้ <laughs> ใครเคยเล่นคอรัลก็น่าจะรู้ครับ เป็นฟาร์มสี่มุมเมืองครับ เป็นฟาร์มที่สวยมากๆเลยครับสำหรับผม โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คลิปนี้ก็ต้องอาจจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าเพิ่งยังไม่จบ ตัดไม้ก่อน โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้แป๊บนึง งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปจริงๆนั่นแหละ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม บายครับ เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ